สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วนะคะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อเลยเนาะ พลังเงียบของคุณที่ผู้คนต่างกลัว ทำไมอ่ะทำไมพลังเงียบของคุณ ผู้คนถึงต่างกลัวคะเพราะอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ ว่าเพราะอะไรจ๊ะ ทำไมแม่หมออ่ะ <laughs> หาข้อความที่ลูกดวงผู้หาแบบ บอกหัวข้อแม่หมอไม่เจอ แล้วแม่หมอก็จำไม่ได้มันอยู่คลิปไหน <laughs> ไม่รู้อันไหน ก็เลยยังไม่ได้ทำหัวข้อบางอันเลยทำแค่อันเดียวเองมั้ง ใช่ไหม อ่ะต่อเลยนะคะ ดูซิพลังเงียบของคุณที่ผู้คน ต่างกลัวจ้ะใบแรก เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่ได้กลับนะแม่หมอจับผิดด้าน อ่ะใบแรกโอ้โหไพ่อะไร The Empress เอ๊ะใช่ป่ะเออ The Empress แม่ของแผ่นดินนี่แม่ของโลก ไพ่จักรพรรดินี คุณพลังงานคุณไม่ธรรมดานะใบแรกขึ้น The Empress ผู้มั่งคั่งผู้ร่ำรวยผู้อุดมสมบูรณ์ด้วยพลังแห่งธรรมชาติแห่งจักรวาลแห่งโลกมีทุกอย่างเลยจ้ะในคนคนเดียว ทำไม คุณถึงเงียบล่ะ เพราะเราถามว่าพลังเงียบของคุณผู้คนต่างกลัว ใบแรกขึ้นมา คุณไม่ธรรมดาไงนี่คุณเป็นจักรพรรดินีจ้ะเป็นจักรพรรดินีที่แบบว่าคอยปกป้องทุกคน แม้กระทั่งตัวเอง เหมือนแม่ แม่ที่ต้องคอยปกป้องลูกอ่ะอันแหละเปรียบเสมือนแบบนั้นเลยแต่ทำไมพลังเงียบของคุณถึงเงียบล่ะเพราะคุณเข้าใจแล้วไงเข้าใจคำว่า แม่ แม่ก็ต้องเงียบไว้ก่อนถูกป่ะประมาณนั้น ต่อเกี่ยวอะไร <laughs> เกี่ยวไหมไม่รู้ แม่หมออาจจะพูดผิดนะอย่าว่ากันอ่ะต่อไป ราชินีพระจันทร์ ทำไมคุณจะไม่เงียบคุณได้ไพ่สองใบนี้นะบ่งบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบพูด เป็นคนที่ไม่ชอบอวดไม่ชอบเปิดเผยไม่ชอบทำอะไร ให้เป็นจุดเด่น แต่ กลับเป็นจุดเด่นแปลกไหม คุณไม่ชอบทำอะไรที่แบบว่า เหมือนอวดเหมือนอะไรอย่างเงี้ยแต่คนอื่นกลับมองว่ามันเด่นมันโดดเด่นมันโด่งดังประมาณอย่างนั้นคุณได้ไพ่ราชินีใบที่สอง ไพ่ราชินีพระจันทร์ใบที่สองคุณมีความ เป็นหยินหยาง คุณมีความดูลึกลับดูแบบน่าค้นหามีพลังงานอะไรที่แบบน่าค้นหาพลังงานที่แบบว่าน่าหวาดกลัวถ้าบางคนที่เขาคิดไม่ดีกับคุณเขาอาจจะกลัวคุณได้ เพราะมันเป็นแค่พลังงานของคุณพลังงานแบบ รู้นะ แต่ไม่เคยพูดไม่เคยเอ่ยประมาณอย่างนั้นนะเป็นพลังงานแบบนั้น มันเลยทำให้คนอื่นรู้สึกกลัว กลัวในพลังงานของคุณ พลังงานความยิ่งใหญ่เพราะหมูสองใบแรกไม่ธรรมดานะจ๊ะ ไม่เบานะ ดูซิต่อ ในบางคนเนี่ย สวยด้วยหล่อด้วย แต่หล่อแบบ เงียบๆอ่ะ คือไม่ต้องพูดอะไรก็ดูหล่อแล้วอะ จากพลังงานของตัวเอง ดูสวยจากพลังงานของตัวเองประมาณอย่างนั้น ดูเวอร์ไปปะไม่เวอร์จ้ะ อ่านตามไพ่ต่อ ดูซิแล้วมีอะไรจ้ะ อ่านใบนี้นะ โอ้โหคุณดูไพ่คุณนะ โอ้โหต้องตบมือป่ะ3ใบแล้วเนี่ย3ใบแล้วเนี่ยใบใหญ่ๆทั้งนั้นเลย The Fool ใบที่3ขึ้น The Fool การที่คุณรักตัวเองมีความอิสระในตัวเองมีความเป็นตัวเองแบบขั้นสุด มีความเป็นคนที่แบบว่าไม่สนใจใคร ไม่ใช่ว่าไม่สนใจใครนะหมายถึงว่าคุณอยากอยู่แบบเนี้ยคุณชอบชีวิตแบบเนี้ยชีวิตที่แบบว่าอยู่เงียบๆของคุณนี่แหละแต่พลังความเงียบของคุณพลังงานของคุณเนี่ย มันกลับความทำให้บางคนกลัวโดยเฉพาะคนที่คิดไม่ดีกับคุณคนที่เขาแบบ หมั่นไส้คุณหรืออิจฉาคุณนะคนพวกนี้แหละหรือพวกศัตรูคุณแม่หมอมองอย่างนี้นะ คุณเป็นคนที่รักตัวเองมากจ้ะ รักตัวเองแล้วจะเดินตามเส้นทางที่ตัวเองวางเอาไว้ เป็นคนที่คิดไม่เหมือนใครด้วยเป็นคนที่ดูลึกลับ เป็นคนที่แบบว่าลึกลับไม่พอบางคนเนี่ยกลับชอบสิ่งที่คุณดูลึกลับเนี่ยแหละมันมีบางคนชอบคุณนะมันมี เพราะเขารู้พลังงานของคุณส่วนคนที่ไม่ชอบคุณคือพวกที่คิดไม่ดี พวกขี้อิจฉา อีพวกขี้อิจฉา เปรียบมันเป็นตัวอะไรดี วันนี้ขอเปรียบพวกนั้นเป็นตัวอะไรดี วันนั้นแม่หมอเดินไปทำบุญที่ไหนไม่รู้กับเพื่อนเนาะแล้วทำไมแม่หมอต้องค้างด้วยกับ <laughs> เพื่อนแล้ว แม่หมอก็ไปเห็นตัวนึงตัวเงินตัวทองตอนแรกแม่หมอมองนึกว่าเป็นจระเข้แม่หมอบอกเฮ้ยมันมีจระเข้ด้วยแล้วแม่หมอพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยมันมีจระเข้ที่นี่ด้วยเหรออะไรเงี้ย เพื่อนบอกดูดีๆเพื่อนบอกให้ดูดีๆแม่หมอก็เห็นแม่หมอว่าจะเปรียบพวกนี้เป็นตัวเงินตัวทองดีปะ <laughs> เพราะว่าตัวเงินตัวทองมันชอบกินอะไรแบบของเน่าๆเสียๆปะใช่ไหม อยู่ในท่อ มืดๆดำๆอะไรเงี้ยประมาณนั้นอ่ะต่อเดี๋ยวแม่หมอจะพูดเรื่องนี้เพื่อ อ่ะใบนี้นะจ๊ะ คุณดูไพ่คุณ4ใบแล้วจ้า ต้องตบมือป่ะมีกระดิ่งไหมขอสั่นกระดิ่งหน่อยเดี๋ยวแม่หมอต้องไปหากระดิ่งกิ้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 ง สั่นด้วยเสียงของตัวเองเนี่ยแหละกิ้ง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 มาเลยจ้ะโอ้โห Queen Wand คุณสังเกตไหมมือผู้หญิงคนนี้เหมือนมีไฟขึ้นมา คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะ เป็นคนที่ฉลาดในแบบ ฉลาดเกินอะ ฉลาดในแบบ ไม่เอ่ย ฉลาดในแบบ ไม่ต้อง ทำมันเหมือนพลังงานของคุณอะพลังงานที่มันส่งไปให้ โดยเฉพาะไอ้พวกนั้นอะพวกที่แม่หมอพูดเมื่อกี้พวกตัวเงินตัวทองจะรับรู้พลังงานของคุณว่า คุณมันน่ากลัว เพราะอะไร ด้วยการที่เป็นคนนิ่งๆเนี่ยแหละ นิ่งของคุณควีนวานอะชอบใช้สติปัญญาไม่พูดเยอะ ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหา เวลามีปัญหาอะไรมา จะเอาสติปัญญาของตัวเองแก้ก่อนเลยจ้ะ เป็นคนในบางคนเนี่ย อาจจะเป็นนักเดินทางก็ได้นะนักแบบชอบเดินทางหรือบางคนอาจจะชอบอะไรที่แบบว่า ปีนเขาอย่างงี้ก็ได้นะ ตั้งแต่ดูมามีความรู้สึกแบบนั้น ชอบแบบไปปีนเขาหรือไป ขึ้นไปที่สูงๆอะไรเงี้ยแม่หมอมองนะ แล้ว คุณไม่เคยบอกใครด้วยจ้ะเป็นคนที่แบบว่าเก็บตัวเหมือนพวกแบบอยากใช้ชีวิตคนเดียว อยากไปอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิตแบบอิสระอยากจะทำอะไรก็เรื่องของฉันประมาณเนี้ยแม่หมอมองนะต่อดูซิ ควีนวานใบที่สี่ โอ้โหชัดจ้ะ แต่ตัวคุณเป็นคนที่จริงใจกับคนอื่นนะ ภายนอกอาจจะดูเงียบดูดุดูไม่น่าเข้าใกล้ใช่ปะแต่พลังงานของคุณ คนที่เขาคิดดีกับคุณนะเขาจะมีความรู้สึกอบอุ่นนะ เนี่ยตั้งแต่มองมาเหมือนแม่แม่ต้องคอยปกป้องลูกถูกปะนั่นแหละในบางคนเขามีความรู้สึกว่าเหมือนคุณเป็นแม่เขาไม่ใช่ว่าคุณเป็นแม่มีความรู้สึกแบบปลอดภัยปลอดภัยเหมือนแม่ปกป้องลูกประมาณอย่างนั้นนะต่อแม่หมอมองอย่างนี้นะ เพราะพลังความเงียบจ้ะ พลังงาน ใบนี้8ครับ8ครับ คุณเนี่ยเป็นคนที่ไม่สนใครแล้วนะตอนเนี้ย ขึ้นใบที่5ด้วย จะเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนเพราะเลข5เนาะเลข5เป็นเกี่ยวกับ เพื่อนครอบครัวอย่างงี้ก็ได้ แม่หมอมองนะคุณทิ้งอะไรที่มัน ไม่ดีกับตัวคุณมันเป็นไฟในใจคุณคุณทิ้งออกมา ด้านความรู้สึก คุณทิ้งออกมา คือคุณเป็นคนไม่ได้ชอบอวด เหมือนไพ่ใบเนี้ยคุณอาจจะเป็นคนที่แบบเดินทางไปที่อื่นแหละหรือไปอยู่ที่อื่นหรือไปทำกิจกรรมอะไรที่แบบคล้ายๆที่แม่หมอบอกเมื่อกี้คุณอาจจะชอบขึ้นเขา ไปเดินคนเดียวก็ไปเนี่ยแม่หมอมองว่าไพ่ใบที่5เนี่ยขึ้น8คัพเนี่ย คุณทิ้งอะไรที่มันไม่ดีกับใจคุณทิ้งมา แล้วคุณเหมือน เอาตรงเนี้ยมาทำให้ตัวเองอะอย่างเช่นไปปีนเขาอย่างเงี้ยอย่างที่แม่หมอยกตัวอย่างเพราะคิดไม่ออก <laughs> อะไรนั่นแหละแม่หมอมองว่าคุณทิ้งมาแล้ว ใช้ความเก่ง ความที่ดูเป็นคนที่ดูน่ากลัวเนี่ยดูเงียบๆเนี่ย แต่ทิ้งมาได้แล้ว แม่หมอมองอย่างนี้นะ เพราะมันเป็น8ถ้วยเนาะ ทิ้งความรู้สึก อาจจะพูดถึงความรู้สึกเก่าๆก็ได้นะ หรือความรู้สึกอะไรที่ เคยให้ใครไปอะไรเงี้ย อาจจะไม่ต้องใช้ตรงนั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้น อ่ะ ต่อใบนี้นะจ๊ะ อะไรอะ ไพ่อะไร แม่หมอมองผิดปะ The World เหรอ ใช่ไหม น่าจะใช่นะ แม่หมออ่านผิดปะ ทำไมมันมีเลข10อ่ะ แม่หมอมองอย่างงี้ ไพ่ใบนี้ หรือว่าเป็น10เหรียญ ไม่ใช่ดิ มันเป็นไพ่ The World มันพูดถึงการที่แบบ เห็นไหมไพ่ใบนี้มันเหมือนยืนอยู่บนเหรียญหรือเป็นอะไรไม่รู้ มันมีอักษรตรงนี้ด้วยเห็นไหม มันพูดถึงการแบบ balance ได้เหมือนกันนะ สมดุลกับธรรมชาติ สมดุลกับพลังงานของตัวเอง เพราะทิ้งมาแล้วไง ตอนนี้รู้แล้วเนี่ยเจอแสงแล้ว เจอพลังงานของตัวเอง อาจจะอยู่ ไม่ใช่ว่าเจอ คุณอาจจะอยู่ในพลังงานของคุณแล้ว เหมือนเห็น หรือพูดถึงเรื่องจักระก็ได้อะยกตัวอย่างเรื่องจักระ คุณอาจจะ มันจะมีจักระหัวใจ จักระ ตา จักระอะไร มันมีทั้ง7จักระ แม่หมอมองว่าเหมือนคุณรับรู้พลังงานตรงนี้แหละ พลังงานคำว่าจักระ แม่หมอแปลถูกปะ ถ้าผิดอย่าว่าแม่หมอนะนั่นแหละ ประมาณอย่างนั้น อธิบายไม่ถูกแต่มันเหมือนคุณได้รู้แล้ว คุณดูไพ่คุณแต่ละใบนะ ใหญ่นะ ใหญ่มาแล้ว4 5ใบนี้ไม่ใหญ่ แต่ว่าคุณดูไพ่ใบแถวบนคุณนะ ใหญ่ๆทั้งนั้น ตัวคุณน่ะทำไมคนอื่นเขาถึงกลัวความเงียบของคุณ เพราะคุณเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้ เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบ มีพลังงาน balance อยู่ในตัวเอง มีพลังงานสมดุลที่อยู่ ในตัวของตัวเอง โดยที่ คนอื่นเขารับรู้ได้ รับรู้พลังงานตรงเนี้ย พลังงานความสุข พลังงานที่ปกป้องคนอื่นโดยที่ไม่ต้องพูด ปกป้องคนอื่นโดยที่คนอื่นมีความรู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้ว รู้สึกปลอดภัยอะประมาณอย่างนั้น นั่นแหละแม่หมอมองนี่นะ ต่อไป The World ไหมมันแม่หมอก็ไม่รู้มันใช่ไพ่ The World ไหมเนี่ย น่าจะใช่แหละเนาะ อ่ะ ใบนี้นะจ๊ะ ต่อไป The Lover ใบที่2เลข6มาแล้วจ้ะ สิ่งเก่าๆ แม่หมอมองนะ เครื่องไก่ตัว The World ด้วย คุณน่ะ เป็นคนที่รักใครรักมาก จ้าครอบครัวเพื่อน พี่น้องคุณรักหมดเลย คุณรักเขามากจนถึงที่สุด รักจนแบบ ในบางคนเนี่ยรักแบบไม่ลืมหูลืมตา อันนี้ไม่ได้อ้างนะ อันนี้พูดเฉยๆรักแบบนี้ รักแบบ รักกว่าตัวเองอ่ะพูดง่ายๆคือตัวคุณรักทุกคนมากกว่าตัวเอง คุณได้ไพ่ The Lover ใบแรกเนี่ย แถว2อ่ะ คุณเป็นคนที่รักทุกคน แต่ทุกคนรักคุณไม่เหมือนกันนะ หมายถึงว่าคุณรักเขา แต่คนอื่นอ่ะเขาไม่ได้รักคุณอ่ะ มันมี อย่างเช่นไอ้พวกที่อิจฉาคุณ หรือพวกที่คิดไม่ดีกับคุณ หรือไอ้พวก นั่นแหละไอ้ตัวเงินตัวทองไอ้พวกนั้น พวกที่คิดไม่ดีเนี่ย คนพวกนั้น เขาไม่รักคุณเพราะอะไร เขาเห็นพลังงานของคุณไม่ได้ เขารับรู้พลังงานของคุณแล้วเขารู้สึกร้อนในอกร้อนในใจประมาณนั้นแม่หมอมองอย่างนี้นะ คุณเป็นคนที่ส่งผ่านความรักจาก สิ่งที่แบบเหมือนพลังงานอะ คนอื่นรับรู้ได้ โดยเฉพาะ คนที่ไม่ชอบคุณเนี่ยเขาก็รับรู้นะ แต่เขาไม่ชอบไง เขาไม่ชอบเขาก็มองคุณไม่ดี เขาก็คิดกับคุณไม่ดี แล้วเขาก็อิจฉาหมั่นไส้อะไรแบบนี้ เพราะอะไร เพราะความไม่ชอบ แต่ส่วนคนที่ ดีกับคุณ คนที่เป็น เพื่อนคุณที่รักคุณจริงๆอะไรเงี้ย หรือครอบครัวของคุณที่รักคุณจริงๆ หรือแฟนของคุณ เพราะมันมีไพ่ The Lover ใบแรกเนาะ บางคนอาจจะมีแฟนนะ หรืออาจจะเป็นลูกก็ได้ ลูกหรือ อาจจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะ แม่หมอมองเนี่ยบางคนพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่สิ่งที่คุณมอบให้เนี่ยคือพลังงานของคุณเนี่ย คนอื่นเขารับรู้ได้ตรงนี้ พลังงานความแบบความรักอะ ประมาณนั้นต่อ แต่ว่าบางคนเขากลัวไง โดยเฉพาะคนที่คิดไม่ดี 9 สอด เจออะไรมาจ๊ะ ขึ้นกับตัว The Lover ด้วย แถว2 บางคนกำลังเจออยู่ด้วย อันนี้เป็นข้อความของใครไม่รู้นะ เพราะมันเป็นแถว2 ปัจจุบันมีคนเจออยู่ เจออะไรไม่รู้โดนหักหลังเนี่ย เกี่ยวกับความรักอะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่ก็ได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนหักหลัง ครอบครัวหักหลังก็ได้ อันนี้พูดกว้างๆ เพราะว่ามันเป็นพลังงานรวม แม่หมอมองว่าตอนนี้คุณกำลัง เศร้าอ่ะ กังวล มีความวิตกกังวลอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ดูภายนอกเนี่ยดูเงียบนิ่งนะ หรืออาจจะพูดเรื่องวิตกกังวลเกี่ยวกับคนที่คิดไม่ดีกับคุณก็ได้นะแม่หมอมอง เพราะคุณเคยรักเขา คุณเคยเอ็นดูเขา แต่เขาไม่ได้รักคุณอ่ะ เขาไม่ได้รักคุณเพราะมันขึ้นแต่ตัวนี้แม่หมอต้องแปลอย่างนี้ เขาเห็นคุณเป็นคนที่ดูลึกลับ ดูมีความลับ ดูแปลกๆ ประมาณอย่างเงี้ย ก็คือคนที่ไม่ชอบคุณ คนที่คิดไม่ดีกับคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่คิดมากเรื่องคนคนนี้ก็ได้นะแม่หมอมอง ต่อ คนที่คุณเคยใส่ใจให้ความช่วยเหลือหรือรักเขาอะประมาณนั้นต่อไปนี้นะ แต่คุณผ่านมาได้แล้วนะ คุณผ่านมาได้แล้ว อันนี้มันเหมือนบอกออกมาบอกใครบางคนนะ มันไม่ใช่ข้อความของทุกคนนะ มันอาจจะเป็นของใครบางคนเนี่ยโดนอยู่เนี่ย คิดมากเนี่ย หรือบางคนอาจจะอกหักมาด้วยเนี่ย เจ็บกับเรื่องความรักมาด้วยเนี่ย เจ็บกับผู้คนทำให้นี่ ถึงเอาไปนอนฝันเลยจ้ะ ประมาณอย่างนั้น แต่บางคนออกมาแล้วจ้ะ มีชีวิตที่สมดุลแล้ว มีชีวิตที่แบบว่ามีความสุขแล้วเห็นไหมเหมือนผู้หญิงคนนี้ เหมือนเต้นรำไหม เพราะมันเป็นเด็กถือไม้เท้าเนาะ อาจจะบ่งบอกถึงตัวคุณอาจจะเก่งในด้านการใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแล้วนะ ประมาณอย่างนั้นนะแม่หมอมองนะ เพราะเราถามว่าพลังเงียบของคุณ ผู้คนต่างกลัวเขากลัวตรงนี้แหละ กลัวการใช้ชีวิตของคุณ กลัวที่แบบการที่แบบอยู่คนเดียวได้ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขของคนเดียวเนี่ย แม้กระทั่งไม่มีเพื่อนเนี่ยสามารถอยู่ก็ได้ แต่ตัวคุณคุณสังเกตไหมคุณไม่มีเพื่อน แต่คุณมี จักรวาลอยู่ข้างคุณ โลกอยู่กับคุณ เพราะคุณสังเกตไพ่ไหมอันนี้มันเหมือนลมเนาะมันบ่งบอกถึงคุณจะไม่ได้มีเพื่อน แต่คุณ มีลมมีอะไรอยู่กับคุณไงคุณอยู่กับตรงนี้ คุณ balance อยู่กับตรงนี้เหมือนอันเนี้ย คุณอยู่กับลม คุณอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้ประมาณอย่างนั้น ต่อ ดูซิแล้วมีอะไรอีกจ้ะ ใบนี้นะ9 เหรียญอุ้ยเห็นไหมเห็นไหม9 เหรียญออกมายืนยันอีกแล้วจ้า ขึ้นกับ Queen Wand ด้วย แม่หมอมองว่า ตัวคุณใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายมาก ถึงจะเป็นคนที่ร่ำรวยในบางคนนี่ร่ำรวยนะร่ำรวยถึงจะร่ำรวยแต่ใช้ชีวิตแบบ เขาเรียกอะไร พอมีพอกินอะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ใช่พอมีพอกินเนี่ยใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายเพราะคุณร่ำรวยจะพอมีพอกินอะไรก่อน <laughs> แม่หมอก็พูดผิด ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เลี้ยงนกเลี้ยงแมวเลี้ยงอะไรอยู่ที่บ้าน หรือปลูกต้นไม้กระถางดอกไม้อะไรอย่างงี้แม่หมอมองอย่างงี้นะ ในบางคนชอบชีวิตแบบนี้จ้ะอยู่แบบนี้ ตอนนี้อยู่แบบนี้เลย บางคนอยู่คนเดียวด้วย แต่บางคนมีคู่นะเพราะมันมีนกเนาะบางคนอาจจะมีคู่แม่หมอมองต่อ ดูซิแล้วมีอะไรอีกจ้ะ คือใช้ชีวิตแบบเงียบๆแบบไม่สุงสิงกับใครไม่ไปยุ่งวุ่นวายกับใครประมาณเนี้ย แต่การที่คุณใช้ชีวิตแบบนี้กลับมีคนหวาดกลัวคุณนะ กลับมีคนกลัวคุณ กลัวพลังงานของคุณ กลัวสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้ อุ้ยเห็นไหม ชีวิตคุณมันไม่เหมือนคนอื่นนะไพ่ The Hangman ชีวิตคุณถึงขนาดแบบว่าคุณรวยอันนี้สมมติ คุณรวย แต่คุณไม่ได้ใช้ชีวิตให้คนอื่น ดูว่าคุณรวยอ่ะ คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ใช้ชีวิตแบบมีความสุขแบบ อยู่แบบนี้แหละ ชอบ ถึงขนาดรวยแต่ไม่ได้โอ้อวดประมาณอย่างนั้นนะแม่หมอมองนะ เพราะอะไร เพราะคุณได้ไพ่ The Hangman เครื่องใหญ่ตัว9 เหรียญ ตัวคุณใช้ชีวิตไม่เหมือนใครเลยจ้ะ ถึงจะโดนมัด <laughs> อันนี้มันเหมือนโดนมัดเนาะ ถึงจะโดนมัดแต่ดูนี่มีแสงอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เป็นคนที่คนคิดอะไรกลับด้าน ใครจะมองไงไม่สนใจจ้ะ เพราะคุณเป็นคนที่มีความลึกลับอยู่ในตัวอยู่แล้ว ดูมีความลึกลับ หรือจะพูดง่ายๆ พลังเงียบนั่นแหละ พลังเงียบ พลังเงียบของคุณแต่ ไม่เป็นสองรองใครนะ รู้หมดนะจ๊ะ ดูออกหมดนะจ๊ะ อ่านเกมขาดนะจ๊ะ ประมาณนี้ ถึงจะนอนห้อยหัวห้อยหัว แต่ว่าห้อยหัวอันนี้ <laughs> มันไม่ใช่ห้อยหัวแบบไอ้นี่เนาะ มันเป็นห้อยหัวเหมือนออกกำลังกายเลยเนาะ คุณรู้นะ เพราะอะไร เพราะสติปัญญาคุณมันเก่ง คุณอย่าลืมคุณมีไพ่ควีนวานด้วย คุณเป็นคนฉลาด เก่ง ย้ำก่อนเก่ง อ่ะต่อ ถึงจะมองโลกกลับด้าน แต่กลับด้านของคุณ เป็นกลับด้านที่ อาจจะดูแปลกประหลาดในบางคนเขาอาจจะมองว่าแปลกประหลาด อย่างเช่นอีพวกที่ไม่ชอบคุณอาจจะมองว่าคุณแปลกประหลาด แต่คนที่เขาชอบคุณเขาจะเข้าใจในสิ่งที่คุณเป็น เขาจะรู้ว่าคุณแปลกประหลาดเพราะอะไร เพราะคุณเป็นคนชอบอยู่เงียบๆชอบไม่ชอบวุ่นวายกับใคร ไม่ชอบสุงสิงกับใครประมาณอย่างนั้น อ่ะต่อ อุ๊ย แม่หมออ่ะ เดี๋ยวแม่หมอขอพูดอันนี้หน่อย อันเนี้ยแม่หมอไม่ชัวร์ว่าเป็น The World หรือเปล่า แม่หมอไม่ชัวร์ มันมีเลข10ด้วย แม่หมอก็ไม่รู้คือ10อะไร ถ้ามันผิด ถ้าแม่หมออ่านผิด อย่าว่าแม่หมอนะ เพราะแม่หมอไม่ชัวร์ ต้องขอพูดแบบ ขอพูดตรงๆเลยว่าแม่หมอไม่ชัวร์ ถ้าเกิดแม่หมออ่านผิดต้องขออภัยในการอ่านไพ่ใบนี้ด้วยนะคะ อ่ะต่อ <laughs> ขอพูดใบนี้หน่อย รู้สึกว่าผิดหรือเปล่า แต่ว่าเดี๋ยวจะมาเปิดไพ่ดูว่า The World อยู่ในนี้มีไหม อ่ะ ขอใบนี้ เพราะมันเป็นแบบตัวเขียนนะ บางทีแม่หมออ่านไม่ได้ เป็นตัวเขียนแม่หมอไม่รู้ตัวเขียนมันถูกไหมเนี่ย อันเนี้ย อ่านตัวเขียนไม่เก่งอ่ะ คือไม่ค่อยเก่งภาษาเนาะ <laughs> อย่าว่าแม่หมอนะ อ่ะ ต่อไป King Sword ขึ้นกับตัว Hanged Man ด้วยไหมเมื่อกี้เราพูดถึงตอนไหนนะ คุณเป็นคนที่คิดกลับด้าน แต่กลับด้านของคุณ มันแค่แบบ คุณชอบแบบนี้ ประมาณนี้แม่หมอมองเนาะ ส่วนต่อไปไพ่ King Sword เป็น King Sword ยังไง เหมือนนั่งอยู่บนภูเขาไหม อันนี้เหมือนเป็นภูเขาเนาะ แม่หมอมองว่า มีกาด้วย อันนี้อะไรเนี่ยไม่รู้ มีกา มีนกฮูก อันนี้นกฮูกไหม นกฮูกหรือนกเขาแมว แม่หมอเรียกผิดปะ ถ้าผิดแต่ว่าแม่หมอเพราะหน้ามันคล้ายๆกัน อาจจะพูดถึงนกฮูกก็ได้ เพราะส่วนมากมันจะเป็นนกฮูก แต่นกฮูกคุณรู้ไหมว่าความหมายของนกฮูกคืออะไร นกฮูกอะเป็นเหมือนสัตว์ที่แบบว่าอยู่กลางคืนใช่ปะ แต่เขาสามารถอยู่กลางคืนได้ มันเปรียบเสมือนตัวคุณนั่นแหละ เป็นคนที่อยู่คนเดียวได้ อยู่แบบโดดเดี่ยวเดียวดาย แต่ความโดดเดี่ยวของคุณมันเป็นพลังที่ทำให้คุณแบบเก่งขึ้นอ่ะ มันเป็นพลังที่ทำให้คุณแบบมองอะไรชัดขึ้น เห็นอะไรมากกว่าคนอื่น เพราะมันมีตัวนกฮูกเนาะ เหมือนนกฮูกอ่ะ มันอยู่กลางคืนแต่มันมองเห็นหมดทุกอย่างถูกปะ มันเป็นนกกลางคืนอ่ะ ประมาณนั้นใช่ไหม แม่หมอพูดผิดปะ <laughs> นั่นแหละ ก็เปรียบเสมือนตัวคุณอ่ะ เป็นคนที่ชัด แน่แน่วเป็นคนที่มองอะไรทะลุปุโป่ง มองอะไรขาด มองเห็นอะไรในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น เหมือนอย่างเช่นคำว่าไพ่กลับหัวเนี่ย The Hanged Man เนี่ย คุณคิดไม่เหมือนแตกต่างกับเขาเพราะอะไร เพราะคุณเห็นต่างกับคนอื่นไง คุณเห็นอะไรที่คนอื่นเขามองไม่เห็นจุดด้อยจุดเสียจุด เป็นจุดอะไรที่มันแบบเสีย ประมาณนั้น แม่หมอมองงี้ ต่อไป มันจะไม่ทำให้ผู้คนกลัวคุณได้ยังไงล่ะ คุณดูพลังงานคุณ ไพ่คุณมีแต่ไพ่ใหญ่ๆทั้งนั้นนะจ๊ะ แต่บางคนเนี่ย <laughs> อันนี้เป็นของใครไม่รู้นะ มันมีของใครไม่รู้โผล่ขึ้นมา <laughs> ต่อจ้ะ เปิดอีก2ใบเลยนะ อุ้ย เดี๋ยวก่อน ทำไมแม่หมอต้องกระเด็นไปขนาดนั้น เปิดอีก2ใบเลยจ้ะ มา ใบนี้นะ 7 สอดขึ้นกับอะไร อุ้ย ใบแถว3ทำไมมี7สอดมาจ๊ะ การทำลับๆล่อๆขึ้นกับอะไร ขึ้นกับเด็กถือเหรียญ การที่คุณออกมาใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยแม่หมอมองอย่างงี้ คุณเจอเรื่องราวอะไรมาที่มันทำให้คุณแบบถึงกับร้องอ้าเลยอ่ะ เนี่ย เจอเรื่องราวมาแบบ ถึงก็ต้องวิ่งหนีอ่ะ ถึงก็ต้องหนีมาใช้ชีวิตแบบอยู่คนเดียว แต่มาใช้ชีวิตอยู่ข้างบนภูเขาคนเดียวเนี่ย มาใช้ชีวิตแบบ กลับด้านอ่ะ เพราะอะไร เพราะรู้เจอมาเยอะ ตอนนี้ใช้ชีวิตแบบตามสไตล์ของตัวเองเลย แบบชอบแบบไหนก็ไปใช้ชีวิตแบบนั้น แต่ถามว่ามันมีคนร้องอ้าเนี่ยมันเหมือนอีกาเนี่ยฮะ อีกาคือนกอะไร นก <laughs> ที่แบบว่าคอยมองคอยแบบคอยร้องใช่ป่ะ นั่นแหละอาจจะเปรียบเสมือนผู้คนก็ได้ เขากลัวในสิ่งที่คุณแบบ ถามว่าคุณมีพลังงานของคุณอ่ะ มันมีพลังงานความแบบ มีความมีเล่ห์มีเหลี่ยม มีความแบบไม่ได้ยอมคนนะ แต่ การไม่ยอมคุณของคุณอ่ะ คุณไม่ได้ไปทำอะไร คุณจะใช้ความเงียบของคุณเนี่ยแหละ แต่ความเงียบของคุณตอนนี้มันทำให้คนอื่นได้กลัว บางคนเนี่ย เจอเรื่องราวอะไรไม่ดีมา อาจจะหนีไปแล้ว เหมือนไพ่ใบนี้ อาจจะเจออีกาเนี่ยกำลังทำใช่ป่ะ คุณก็เนี่ยเห็นไหมคุณถือ คุณดูนะ 7 สอดคุณ คุณถืออันนี้ มันบ่งบอกถึงมีคนทำอะไรไม่ดีกับคุณ แล้วคุณก็หนีไปแล้ว ประมาณอย่างนี้ ให้หมอมอง เพราะมันมีตะวันอยู่ตรงนี้ พระอาทิตย์ส่องลงมา แล้วเป็นขึ้นกับตัวเด็กถือเหรียญด้วย เป็นคนที่เวลาคิดอะไรแล้วมักจะทำแบบนั้น เชื่อในความคิดตัวเอง เชื่อในพลังงานของตัวเอง รู้ว่าตัวเองมีอะไรดี รู้ว่าตัวเองมีความสามารถในด้านอะไร เก่งในด้านอะไร ประมาณอย่างนั้น การที่คุณหนีไม่ใช่ว่าคุณกลัวนะ ถ้าสมมุติว่าบอกว่าคุณหนีใช่ไหม แต่หนีของคุณน่ะ คุณหนีไปแล้วคุณกลับมาใหม่อ่ะ คุณกลับมาใหม่แบบคำว่าเด็กถือเหรียญเนี่ย เหรียญน่ะ มีความแข็งแกร่ง แต่คุณดูเหรียญอันนี้ดิ เหรียญใหญ่นะจ๊ะ พูดถึงความแข็งแกร่ง เด็ดเดี่ยว มั่นคงในคำว่าเหรียญอ่ะ หมายถึงพลังงานของคุณนั่นแหละ ตัวคุณอาจจะหนีมา แต่หนีของคุณไม่ใช่หนีแบบกลัวเขา บางคนอาจจะพูดว่าหนีมาตั้งหลักก็ได้ ประมาณอย่างนั้น แม่หมอมองนะ แต่ตั้งหลักของคุณ คุณรู้หมดจ้ะ ดูออกหมดเพราะไพ่คุณเนี่ยใบใหญ่หมดเลย มีแค่2ใบสุดท้ายเนี่ยที่ดูไม่ใหญ่แต่มันบ่งบอกถึงการที่คุณมีพลังที่ยืนหยัดอยู่คนเดียว การที่คุณมีความแข็งแกร่งที่แบบสามารถ ไปได้คนเดียวอยู่คนเดียวได้ประมาณนี้ อาจจะใช้คำพูดซ้ำๆเดิมๆอย่าว่าแม่หมอนะ บางทีก็คิดคำพูดไม่ออก <laughs> อ่ะเอาแล้วแม่หมอจะสับทำไมนี่คือจบแล้ว อ่ะก็คือจบแล้วเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่หมอ กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะส่วนใครที่ support ค่าครูแม่หมอแม่หมอก็ขอบคุณมากๆสิ่งที่ให้แม่หมอมาแม่หมอก็ขอบคุณแล้วก็ขอให้คุณได้รับกับ มีความสุขความเจริญมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ